ก็ต้องบอกนะครับว่า2คนนี้มวยถูกคู่จริงๆนั่นก็คือคุณชูวิทย์กับคุณสันทนะนะครับต้องบอกว่าคู่นี้นะครับก็ได้ออกมานะครับโต้กันไปโต้กันมาล่าสุดนี้นะครับก็คือว่าที่คุณชูวิทย์นะครับออกมาเปิดโปงนะครับเรื่องของธุรกิจนะครับของนายทุนจีนนะครับจนไปมีการไปจับนะครับผับนะครับของนายทุนจีนเนี่ยแล้วก็คุณสันทนะก็ออกมาเหมือนกับจะออกมาปกป้องทางนายทุนจีนว่าเฮ้ยเขาทำธุรกิจถูกต้องนะเขาทำธุรกิจสีขาวนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีถึงคุณสันทนะเองเนี่ยครับก็ได้มีการไปนะครับให้ลูกน้องนะครับไปถ่ายรูปในโรงแรมคุณชูวิทย์แล้วก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าที่โรงแรมคุณชูวิทย์มีการ มียาเสพติดมีเปิดเกินเวลานะครับมีข้อมูลต่างๆก็ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็มีการเอารูปนะครับที่ตัวเองถ่ายมาเนี่ยคุณสันทนะเอารูปให้ตัวเองถ่ายมาเนี่ยแล้วให้คุณชูวิทย์จะดูแบบเหมือนก็ให้จะดูส่วนตัวเนี่ยคุณชูวิทย์ก็เลยบอกว่าไม่ก็เปิดมาเลยนะครับถ้าเกิดผิดก็ว่ากันไปตามผิดนะครับล่าสุดนี้นะครับคุณชูวิทย์ก็ได้มาพูดถึงคุณสันทนะอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็คุณสันทนะเองนะครับก็มีการพูดถึงคุณชูวิทย์นะครับเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็เห็นว่าจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับคุณชูวิทย์ด้วยนะครับกับคุณชูวิทย์ด้วยแล้วก็มีการพูดถึงว่าเมื่อสมัยก่อนที่คุณชูวิทย์ทำธุรกิจนะก็มีลูกน้องคุณชูวิทย์เนี่ยไปเลี้ยงดูตัวเองนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าดูแลไม่ได้เลี้ยงดูไปดูแลตัวเองเอ๊ะดูแลมันไม่ดูแลมันคือความหมายคืออะไรเดี๋ยวเราไปฟังนะครับคุณชูวิทย์แล้วต่อด้วยคุณสันทนะเลยนะครับว่าสิ่งที่พูดเอาไว้เชิญครับนี่ครับ
ผมไม่ใช่คนดีอย่างที่บอก แต่ถ้ามีใคร ไปเชื่อ ก็ลองดูประวัติสิครับผมพูดอะติดคุกหมด ใช่ไหมไอ้กำพลหนี ใช่ไหมไอ้โกลักติด ใช่ไหมกลุ่มทุน 5G ผมไปจับที่ไหนตำรวจเขาไปจับไปถามพี่โจ๊กอย่างพี่โจ๊กเอาหลักฐานอะไรไปจับเขาไปเกี่ยวอะไรกับผม ผมไม่ได้มีหน้าที่จับ ผมผิดก็จับผมสิครับผมยังนั่งอยู่เนี่ย เอาไป หลักฐานนู่นหลักฐานนี่จะไปเอาปปส.โอ้ยไปเลย ไปถึงนายกเลย นะ ไปถึงตำรวจก็ไปลองดูแล้วกันเอาแค่ว่าเจอ ผู้กำกับก็ยังไม่อยากเจอเลย เขายังเบื่อมันเลย ปวดไปหมด ท่าทางกลางพูดจาเสียงดังไอ้นั่นผมรู้จักไอ้นี่ผมรู้จักผมเนี่ยตัวผมเนี่ยทำมาเนี่ยนะตั้งแต่ปี 2535 จนผมเลิก 2540 ผมไม่ได้รู้จักมันเลย ไม่เคยเจอกันเลย เพราะอะไรเพราะว่าอย่างนี้ไม่ได้อยู่ในสายตา
เหนื่อยไหม ครับ เหนื่อยไหมพี่ชูวิทย์เราทำเพื่อสังคมเราพูดเพื่อ
ไม่เป็นไรครับคือสิ่งที่ผมพูดคุณไปวิจารณญาณเอาว่าเป็นประโยชน์ไหม เพราะผมมีลำดับการแฉอยู่ผมจะสอนไง ว่าน้องสันทนะถ้าน้องอยากจะเป็นนักแฉเนี่ยน้องอย่ามาตะเบงเสียงน้องอย่ามาโอ้นี่นั่นนะแล้วก็โอ้โหลีลา คือลีลามึง 99.99 อ่ะ สาระมึงมีจุด001แต่ผมมีทั้งสาระมีทั้งลีลาประกอบ สาระผมได้ไหมสาระผมได้ ใช่ไหม ลีลาผมมีไหมผมมีและอดีตผ่านมา ก็มึงก็ดูแล้วกันมึงไปช่วยใครใครก็ติดคุกหมดใช่ไหมโอ้ไปยุ่งกับเขามันยังประกันตัวไม่ได้เลย ใช่ไหมไอ้เดวิดเนี่ยตอนนี้ยังอยู่ในคุกเลย ไอ้คนไหนมึงรู้จักอะตอนนี้ติดคุกหมดอะ เพราะอะไรเพราะไม่มีใครอยากจะใกล้มึง ก็สไตล์นี้แหละ ใช่ไหมแล้วก็เรียกราคาทำเป็นให้เห็นว่าเอ้ยกูรู้จักนู่นนี่นั่นรู้จักชูวิทย์ ผมไม่รู้จักแต่เมื่อไหร่ ครั้งแรกที่ผมรู้จักกับไทยรัฐนี่แหละที่ผมอยู่ไทยรัฐเราไปสัมภาษณ์อะ ใช่ไหม ตอนนั้นก็น้ำตาไหลพรากเลย เพราะโดยโจ๊กเล่นไง ไปจับถอดเสื้อผ้าโชว์หัวนมบ้าๆบอๆใช่ไหมใช่ไหมล่ะก็คุณดูก็ได้อะใช่ไหมล่ะ แต่ตอนนั้นผู้ใหญ่บางคนมีแผลก็กลัวมัน ทำไมผมไม่กลัวนี่ครับ
เรา ดูเที่ยวนี้ครับคุณชูวิทย์ดูแล้วเนี่ยทางตำรวจเองเนี่ยเหมือนบิ๊กเด่นในยุคนี้เหมือนบิ๊กเด่นเองก็น่าจะสบายใจเพราะว่ารองผบ.ทั้งสืบสวน ก็คือบิ๊กโจ๊กปราบปรามคือบิ๊กต่อสองคนนี่เห็นผนึกกำลังทำกัน3 ทุ่ม
นั่นน่ะสิครับ
ดูแล้ว
คุณน่าจะไปถามท่าน ว่าไอ้กลุ่มทุนจีนอย่างเงี้ย ผมถามว่า อย่างสันขวานบอกว่าไอ้กลุ่มทุนจีน5 คนเนี่ยผมรู้จักหมดทุกคนนะ ก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเอาคุณก็ไปถามรองสิครับรอง ต่อกับรองโจ๊กว่า เขามีหลักฐานอะไรมันถึงอยู่ในคุกถึงออกมาไม่ได้ ไม่ใช่คนอย่างนายสันทนะที่จะมาพูดว่าคนนั้นถูกคนนั้นผิด มารับประกันให้มันเป็นตรายางให้ เป็นตัวแทนของกลุ่มสีเทาให้ เพราะถ้าคุณถามผมผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน แต่หลักฐานที่ผมยื่นให้เขาเอาไปจับหรือเปล่าผมไม่รู้หรือตำรวจเขาไปหาหลักฐานได้เองใช่ไหมที่ปลอมบัตรประชาชนใช่ไหมที่มีเงินสดหาที่มาที่ไปไม่ได้ใช่ไหมรถสวมทะเบียนไอ้นี่ผมไม่รู้ว่าพอตำรวจไปจับอ่ะ ใช่ไหมส่วนผมผิดอะไรก็มาจับผมสิครับ บอกว่ามีเล่นยายาก็ไม่มีถูกไหม
ประเด็น ล่าสุดนี่ มัน ควรจะต้องดำเนินการแล้ว เพราะว่าผมก็ได้ฟังคลิป ที่วันนี้นะเขา ครับเดวิดแดงเขาไลฟ์สด แล้วก็พูดถึงผมรู้สึกจะตั้งใจสื่อสารตรงกับผมมั้ง เรื่องอื่นนะไม่ค่อยจะมีสาระประเด็นแต่รู้สึกกับผมนี่ วันนี้เยอะหน่อยนะ ก็ดีไงคือแสดงตัวตนซะ จบกันไปถูกไหมต่างฝ่ายเมื่อต้องการจะ ลืมอดีตผมว่าอยากลืมอยู่แล้ว <laughs> นะ อดีตนะวันนี้เมื่อ ไม่รู้จัก อะไรก็ทำได้เต็มที่ เขาพูดถึงชื่อผม นะ ชัดเจน แล้วก็สรรพนามที่เรียกเนี่ยมันก็ไม่ใช่แล้วไง หรืออันนี้อาจจะเป็นอาการที่เมื่อวานทราบว่าไปพบหมอนะ ไม่รู้กินยาผิดซองหรือเปล่า <laughs> ก็พูดถึงผม ชื่อผมฮะแล้วก็เรียกผม ไอ้เนี่ยตั้งแต่ รู้จักเจอเขามา ในธุรกิจของเขาอะว่าพูดเขาจะ พาดพิงผมบอกว่าผมมาแอบตีสนิทอะไรเขาไอ้อย่างเขาว่าผมต้องไปตีสนิทมีแต่เขาเนี่ยจะมาตีสนิทกับผมตั้งแต่ผมเป็นสารวัตรเป็นนายตำรวจครั้งนั้นน่ะ ที่วิกอ่ะใช่ไหมแล้วเขาไม่รู้จักผมก็ไม่เป็นไรเพราะว่าวันนั้น ชั่วโมงนั้นเขา เริ่มธุรกิจเขาดี เริ่มมีตังค์แล้วผมเป็นนายตำรวจเป็นสารวัตรเขาก็เกรงๆอยู่ ก็ทักทายเจอกันอย่างที่บอกอ่ะเขาจะไม่คุยกับใครหรอกเขาคุยกับเงินอย่างเดียวก็ สวัสดีครับนะสารวัตรแล้วก็รีบไปผมยาวๆตอนนั้นนะถ้าใครบีซีนเก่าเขาอ่ะเขาจะผมยาวแล้วก็แบบนั้นอ่ะแล้วก็เอาเงินกลับไปเก็บ ส่วนผมเนี่ยลูกน้องเขาดูแลผมมาไปถามลูกน้องเขาที่อยู่ทุกคนแล้วกันที่ยังอยู่นี้ วันนี้ก็ไปถามแล้วกันในธุรกิจ เดิมของเขาแต่คนที่ทำงานเนี่ยเขายังอยู่ในธุรกิจนี้อยู่หรือลูกน้องเขาคนที่เคย ดูแลอย่างดีกับผมนะชื่อออสผมเมื่อกี้ก็เมนชั่นไปถ้าเขายังจำลูกน้องเขาคนนี้ได้ลูกน้องเขาคนนี้ก็เป็น ออสที่ชื่อสุภชัยอ่ะลูกน้องเขาคนนี้เขาต้องถ้าเขาบอกจำไม่ได้อันนี้คุณก็จบไปเลยในธุรกิจนี้เพราะออสเนี่ยเป็นคนทำให้เขาดูแลกิจการเขาจนเขามีขึ้นมานะ แต่เขาบอกไม่มีคนนี้ ไม่รู้จักคนนี้แต่ ผมเป็นคนนี้แหละที่เขาดูแล ผมอันนั้นไม่เป็นไรนะวันนี้เขาบอกว่าไม่เราไม่เคยรู้จักกันแล้ว ผมเต็มใจนะกับคำพูดนี้และรู้สึก ดีใจด้วย ส่วน ที่ สนุกกับผมต้องสนุกในกรอบของกฎหมาย ถ้าสนุก <laughs> เล่นกันคุณเล่นกันได้คุณไปเล่นกันเองดูกันเองแต่นี่คุณเล่นแล้วออกมาเผยแพร่ในพื้นที่สาธารณะสำหรับพวกท่านไม่ต้องกังวลนะผมไม่ได้ติดใจใครนำไปเผยแพร่ได้เลยนะเพราะมันเป็นภาพจริง เสียงจริง
นี่แหละครับคือข้อมูลที่คุณชูวิทย์พูดถึงคุณสันทนะนะครับว่าโอเคใครที่ไปคบด้วยอะไรด้วยแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะติดคุกติดตารางหมดนะครับก็เป็นอีกหนึ่งนะครับส่วนคุณสันทนะเองนะครับก็พูดถึงคุณชูวิทย์ตามที่ไอ้นี่ไปนะครับแล้วก็แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่บอกว่านะครับก่อนหน้านั้นนะที่คุณชูวิทย์เองเนี่ยทำธุรกิจก็หลังจากที่เราทราบอยู่ว่าคุณชูวิทย์เองเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับอ่างเรื่องของเป็น เรื่องของธุรกิจสถานบันเทิงเนี่ยมันจะเป็นสีเทาๆอยู่แล้วมันก็ไม่ได้ขาว 100% ถูกต้องไหมฮะมันก็เป็นสีเทาๆอยู่เห็นก็บอกว่า คุณชูวิทย์นะครับอาจจะไม่ได้รู้จักกับตนเองแต่ลูกน้องคุณชูวิทย์คนหนึ่งนะครับก็เอ่ยชื่ออย่างชัดเจนนะครับว่าลูกน้องคุณชูวิทย์คนเนี้ยนะครับก็ดูแลตัวเองอยู่นะครับดูแลตัวเองอยู่ก็ มัน ดูแลตัวเองอยู่มันยังไงนะครับว่าดูแลตัวเองหรือแบบ ไอเนี่ยนะครับภาษาก็ตามนั้นแหละครับตามที่เราฟังกันนะครับตัดสินใจกันเอาเองนะครับว่ามันเป็นยังไงแต่ผลสุดท้ายก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับก็เราก็ว่ากันตามกฎหมายแต่ว่าสิ่งที่ดีก็คือคุณชูวิทย์ออกมาเปิดโปงเนี่ยทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสามารถนะครับดำเนินการแล้วก็ไปจับกลุ่มนายทุนจีนแล้วก็แก๊งโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยที่ทำผิดกฎหมายในประเทศไทยพวกนี้บอกได้เลยนะครับว่าทำให้ประเทศไทยเสียหายนะครับไม่ได้มาทำให้ธุรกิจประเทศไทยหรือเศรษฐกิจประเทศไทยดีขึ้นนะครับก็ฝากเอาไว้มีอะไรคืบหน้ามีอะไรอัปเดตจะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ